ไข่ในหินหรือไข่เค็มรสชาติอร่อยที่เห็นอยู่นี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการคิดสร้างสรรค์วิธีการถนอมอาหาร และเพิ่มมูลค่าของไข่เป็ดจากชุมชนบ้านเขาชัน ตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพะยูน จังหวัดพัทลุง
ทำอีก
ซึ่งชาวบ้านที่นี่ได้รวมกลุ่มกันผลิตขึ้นเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิก ในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด -19 ในเกือบ
ครับเดี๋ยวไปถ่าย ข้างหน้านิดนึง
2 ปีที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับจากหมู่บ้านที่เคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพัทลุงนะครับเมื่อเกิดวิกฤตโควิด -19 ก็ทำให้นักท่องเที่ยวหายไปและกลุ่มชาวบ้านเขาก็ได้มีการรวมตัวกันในการสร้างอาชีพสร้างวิสาหกิจชุมชนเพื่อสร้างเงินสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนครับ
นางปราณีทองคำหรือป้าเขียว ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไข่ในหินบ้านเขาชันบอกว่า อาชีพหลักๆของชาวบ้านที่นี่คือการทำประมงพื้นบ้าน ทำสวนยางพารา และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของจังหวัดพัทลุง เมื่อเกิดการระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้รายได้จากนักท่องเที่ยวที่เคยมาเยือนชุมชนแห่งนี้หดหายไป ดังนั้นจึงได้ร่วมกับสมาชิกในกลุ่มสร้างผลิตภัณฑ์ของชุมชน โดยใช้วัตถุดิบในชุมชนที่มีอยู่เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่สมาชิก
แล้วก็ไข่เป็ดที่สำคัญก็คือเป็ดในท้องถิ่นของเราเนี่ยค่ะ ของชุมชนสมาชิกของเราเลี้ยงเอง ซึ่งปลอดสารเลี้ยงตามธรรมชาติอะนะคะ ไข่เนี่ยต้องใหม่สดเสมอ ต้องทุกเช้าเลยค่ะ ไปเอามาต้องทุกเช้า แล้วก็วิธีการทำก็ไม่ยากค่ะ เราเตรียมอุปกรณ์ดินปลวกกับเกลือ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ หินทราย
ขณะที่นายพักเอื้ออิฐสอนสัง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากบอกว่า ในฐานะที่เป็นผู้บริหารท้องถิ่น ได้ส่งเสริมทั้งด้านอาชีพของชาวบ้าน และเร่งพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐาน รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยว เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนอีกครั้ง หลังจากวิกฤตการระบาดของไวรัสโควิด -19 คลี่คลาย
ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าที่จะปัญหาโรคระบาดโควิด -19 ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ละกลุ่มเขา ดูแลและก็พึ่งตนเองได้ โดย ได้ขายสินค้านะครับ ของแต่ละกลุ่มนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวและก็คนที่เข้ามาเยี่ยมเยือนในเกาะหมากนะครับ แต่ว่าพอประสบกับปัญหาเรื่อง โรคระบาดโควิด -19 นะครับรายได้ จากที่ได้ต่อวันนะครับ อาจจะขายได้วันหนึ่ง 3,000 4,000 5,000 มาต่อวันในขณะนี้ประมาณ 200 300 ต่อวันนะครับนั่นแหละเนี่ยมันเป็นปัญหา
ภาพการรวมกลุ่มของชุมชนเล็กๆ เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมอย่างนี้ คืออีกตัวอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าแม้จะมีวิกฤต แต่ในทุกวิกฤตก็ย่อมมีโอกาสที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ จากชุมชนให้เกิดขึ้นอยู่เสมอ หากทุกคนร่วมกันคิดร่วมกันทำ
ไปถ่ายข้างหน้านิดนึง
ทีมข่าว NBT ยะลารายงาน
เยี่ยม